จ๊ะเอ๋ตัวเอง ตายห่าเวร ก็ไอ้เหี้ย มึงจะหนีไปไหน สเปนมา ควาย อียายเวรเอ้ย โอ้ยเหี้ย ที่นี่สวยดีนี่ <laughs> เป็นไง ไปแกมาดิ กูจะฆ่ามึง ตายแน่ ไปดิ ไปดิแก กูสีเหลือสด วิ่งตาย เออ ไงจ๊ะตัวเอง โอ้ย ลืมไป มึงใช่เมียกู ไอ้เวร กัดแน่ง มึงรู้ไหมกูมันจะ งาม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  ว้าว ชืบ มาดิ มึงจะไปไหนของมึง ฮะ โอ้ย ใครเสียงดังแถวนี้ เอ๊ะ หาโอชา เอาหาโอชา เฮ้ย ไปไกลๆ มึงไหนล่ะ ไปไกลๆ ไอ้วัน อี อ้ำดำสุด เสียได้มีมันบอกนี่กูงง มึงคิดว่าทำยังไงฮะ ว้า ว้า เว้ย ไอ้มึงยิงกูหาพ่อมึงเดี๋ยว เฮ้ย อ้ำ งำ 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 รสชาติเป็นอย่างไรเนี่ย โอ้ย กูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย เออ นู่นหรือเปล่าวะ นั่นไงกูว่าแล้ว จะหนีไปไหน อาหารอันโอชา นี่ โอ้ย โอ้โห กูเจ็บหน้าเลย เหี้ย หน้ากูบื้อเลย กูจำได้นะ เฮ้ย ใจเย็นนะ กูตายเลย อ้าว งำ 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 รู้ใช่ไหมว่ากูเป็นปะปันยาผสมกับงูอนาคอนดา ตายแน่ เออ เฮ้ย เดี๋ยว ได้ยินเสียงอะไรเป็นอย่าง ก็ได้ยินไง เอ้ย เพื่อนกูหายไปไหนตั้งนาน เออ เฮ้ย มนุษย์เหรอ นี่ไม่ได้เห็นมนุษย์มานานแล้ว งำ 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 ขอเด็กสักทีแล้วกัน เฮ้ย ตรงนี้เลยที่เขา เฮ้ย กูได้ยินเสียง งำ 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 อ้า ตุยบาลันเย่ หน้านี้ แค่นี้จะทำกูได้เหรอ ไอ้ มึงอย่าได้ใช้จะหนี ไม่กูแดกซะดีๆ เฮ้ยย่า ว้า ว้า โอ้ยรสชาติโคตรเปรี้ยวเลยนี่ อ้าย กูออกไปดีกว่า มึงจำกูได้เปล่า นั่นไข่กูนี่ มึงทำอะไรกับไข่กูอะ เอาไข่กูคืนมาอยู่นี่ ถ้าเอาไปก็เอาไปสิ เฮ้ย ไข่กู นี่ ไข่กู ไข่กูอยู่ไหน อ้าว นาคือ ฝากลูกเมียกูด้วย